สวัสดีครับ วันนี้นะครับในช่อง Antonio ก็มีคลิป ที่เป็นคำถามนะฮะ จากเพื่อนๆนะฮะที่ไลน์เข้ามาถาม คำถามกับผมนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่มีปัญหานะครับอยากจะพูดคุยกับผมผ่านช่องทางทางไลน์นะฮะก็ ติดต่อได้ที่นะฮะ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ @antonio นะครับใส่เครื่องหมาย at แล้วก็ A N T O N I O นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผม @antonio นะครับ ไลน์ข้อมูลคำถามที่อยาก รู้นะฮะถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้นะครับ แล้วก็คำถามไหนที่น่าสนใจผมก็จะเอามาทำเป็นคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากคำถามเขียนข้อมูลไว้เลยนะครับไม่ต้องมาทักทายกันแบบสวัสดีครับนะกว่าจะรอผมตอบผมก็ครับ <laughs> นะผมครับเสร็จกว่าคุณจะตอบผมมาอีกไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะฮะเขียนมาเลยฮะ รบกวนพี่อย่างนี้นะครับจะถามคำถามแบบนี้อ่ะเขียนคำถามมาเลยนะครับเพราะว่า ใน ไลน์ ดีผมเนี่ย ไลน์ เนี้ยนะครับผมจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกคำถามนะครับ แต่ว่าอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าตอบให้ทุกคำถามนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะมีคำถามที่ มีน้องๆท่านหนึ่งน้องหรือพี่ไม่รู้นะถามเข้ามาว่า เนี่ยนะครับ คุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยจำไม่ได้แล้วนะแต่ประมาณเนี้ยคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยนะครับไปค้ำประกันให้เพื่อน นะและสุดท้ายเนี่ยเพื่อนไม่ยอมจ่ายหนี้ธนาคาร นะครับตอนนี้ ที่บ้านเดือดร้อนหนักมากเลยเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่เอาไปค้ำเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่มีหลักทรัพย์ก็คือบ้านที่อาศัยอยู่ทั้งครอบครัวเนี่ยนะครับโดนเจ้าหนี้ยึดไปขายทอดตลาด นะ คำถามคือว่า เราจะต้องทำยังไงดีอ่านะ คำถามนี้เดี๋ยวผมจะตอบให้ฟังนะครับว่าจะต้องทำยังไงดี นะแต่ว่า จะ เขาเรียกว่าไงจะอธิบายก่อนว่า จากเกี่ยวเนื่องคำถามนี้นะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าคอมเมนต์ต่างๆนานาที่เกี่ยวเนื่องกับผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับที่ผมอ่านๆนะในในช่องผมก็มีการพูดถึงเรื่องการค้ำประกันค่อนข้างเยอะ นะหลายคนจะถามว่า กฎหมายมันไม่เป็นธรรม นะกฎหมายมันไม่ยุติธรรม นะควรจะมีการแก้ไขกฎหมายแบบนี้ได้แล้วนะครับ ทำไมผู้ค้ำประกัน จะต้องมาโดนแบบนี้ด้วยนะบ้านก็ไม่บ้านก็คือบ้านของเรานะตอนกู้เนี่ยนะเราก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรกับเขาเลยนะไอ้คนกู้มันก็กู้ไปเราก็แค่ไปค้ำประกันให้เฉยแล้วเราทำไมต้องโดนขนาดนี้ด้วยนะครับทำไมไม่ไปทำอะไรคนกู้อ่านะครับผมจะอธิบายว่าอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ นะ การที่เราจะ ไปค้ำประกันให้เขาเนี่ยคืออะไรคือเขาไปกู้เงินกับธนาคารนะ นะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นสถาบันการเงินหรือใครก็ได้ที่ให้กู้เงินไปกู้แล้วเนี่ยไอ้คนที่จะไปกู้เนี่ยนะครับ ไอ้คนให้กู้หรือธนาคารเนี่ยเขาดูแล้วว่าไอ้คนที่มากู้เนี่ย มันคุณสมบัติมันไม่พอมันไม่ดีนะเช่น เอ่อเงินเดือนน้อยนะครับแล้วก็อยากจะกู้ เยอะแต่ว่าเงินเดือนมันกู้ไม่ได้นะครับ หรือมีประวัติเครดิตบูโรก็ ไม่ถึงขั้นดีแต่อาจจะมีภาระหนี้เยอะ เอาเป็นง่ายๆคือสรุปว่าไอ้คนกู้อ่ะคุณสมบัติมันไม่ดีพอที่จะกู้นะมันก็เลย ไม่ใช่มันสิโทษทีเจ้าหนี้ก็เลยบอกว่าไปหาคนค้ำมาเพิ่มหนึ่งคนไปแล้วเดี๋ยวจะให้กู้นะคนค้ำต้องเป็นอะไรข้าราชการรัฐวิสาหกิจอะไรของเขานะส่วนใหญ่เขาจะประมาณอย่างนั้นนะครับมาค้ำ นะมาค้ำแล้วเดี๋ยวจะให้กู้ มันคืออะไรความหมายมันคือคุณสมบัติคนกู้มันไม่ผ่านเขาเลยต้องหาคนค้ำ เพื่ออะไรล่ะ เอามาค้ำประกันแล้วมันจะกู้ผ่านเพราะอะไรเพราะว่าคนให้กู้อ่ะหรือธนาคารมันมั่นใจผู้ค้ำไง มันมั่นใจผู้ค้ำมากกว่าผู้กู้ว่า ถ้าหากผู้กู้มันไม่จ่ายตังเนี่ยผู้ค้ำจะต้องรับผิดชอบแทนผู้กู้ นะครับเขาถึงจะให้กู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าใครโดนเจ้าหนี้หรือโดนธนาคารเล่นงานในฐานะผู้ค้ำอ่ะผมบอกเลยว่า อันนี้อย่าโกรธกันนะผมแค่พูดความจริงนะว่าคุณอย่าไปโวยวายอะไรเลยเพราะว่าคุณต้องรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าการค้ำประกันหนี้ให้ใครเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนคุณซวยไปแล้วครึ่งนึงอ่ะ นะวันวันใดวันหนึ่งวันดีคืนดีเนี่ยนะครับมันไม่จ่ายขึ้นมาเนี่ยคุณซวยเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้คนกู้ที่มันกู้ไม่ได้คือคุณสมบัติมันไม่ดีแล้วมันรู้ตัวแล้วมันไม่มีทรัพย์สินอะไร นะแต่คนค้ำเนี่ยพูดง่ายๆคือคุณสมบัติดีกว่าฐานะดีกว่า นะครับ เครดิตดีกว่าถึงกู้ผ่านนะสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพอเป็นหนี้เสียขึ้นมาเนี่ย นะครับกฎหมายใหม่เนี่ยนะกฎหมายใหม่เขามีการออกกฎหมายมานะครับว่านะครับเอ่อถ้านะครับเอ่อมีการ บังคับคดี ผู้กู้แล้วเนี่ยนะแล้วก็ปรากฏได้ว่าผู้กู้เนี่ยนะครับไม่มีทรัพย์สินอะไร ให้ให้ยึดนะให้ยึดให้อายัดแล้วเนี่ยนะก็ เจ้าหนี้ก็จะไปไล่เบี้ยกับผู้ค้ำอีกทีนึงนะสรุปก็คือพูดง่ายๆคือ ลูกหนี้มันหมดสภาพแล้วไม่เหลืออะไรให้ยึดแล้วนะเหลือแต่ชีวิตกับลมหายใจนะเขาก็ต้องเบนเข็มไปเล่นผู้ค้ำแหละทีเนี้ยนะถ้าผู้ค้ำยังไม่ไหวตัวนะครับมีหลักทรัพย์อยู่เต็มไปหมดเลยนะก็เสร็จนะเสร็จเสร็จแน่นอนนะเจ้าหนี้ยึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ค้ำไม่มีสิทธิ์โวยวายนะผมบอกก่อนเพราะว่าคุณต้องรู้นะอ่าหลายคนที่ยังไม่รู้แต่หลายคนที่ไม่รู้แล้วไปค้ำแล้วนะก็ฟังเอาไว้นะครับถ้านะดูแล้วเนี่ยถ้าดีเขาเรียกไง ทางหนีที่ไล่ไว้ก่อนนะว่าดูแล้วไอ้นี่มันไม่น่าจะรอดแน่นะถ้าคุณเป็นผู้ค้ำประกันอยู่ในฐานะผู้ค้ำนะ ผมแนะนำว่าตอนนี้คุณมีทรัพย์สินอะไรเอาออกไปให้หมดเลยนะครับ เอาออกไปก่อนนะ อ่าเอาออกไปก่อนถ้ามีภรรยาที่มีทรัพย์สินเยอะก็หย่ากันไปก่อนนะแล้วโอนทรัพย์สินไปให้ภรรยาซะนะบอกประมาณว่าแบ่งสมบัติกันเพราะถ้าเกิดไอ้คนกู้ที่คุณไปค้ำประกันเนี่ยนะ มัน ไม่จ่ายขึ้นมาเนี่ยนะครับ เจ้าหนี้หรือธนาคารเขาเล่นคุณแน่นะถ้าคุณมีทรัพย์สินเสร็จก็หวานหมูเลยนะแบบคำถามที่น้องเขาถามมาเนี่ยว่าพ่อคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยไปค้ำประกันให้เพื่อนสุดท้ายเพื่อนไม่จ่ายมายึดบ้านที่อยู่อาศัยของครอบครัวไปขายทอดตลาดมันยุติธรรมหรือเปล่านะ ผมก็เข้าใจได้นะครับว่าความรู้สึกของคนในครอบครัวประมาณว่าเฮ้ยกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย พ่อหรือแม่กูแค่ไปค้ำประกันหนี้เนี่ยมันมันเล่นถึงบ้านเลยเหรออืม มันก็ต้องเล่นตามกระบวนการตามกฎหมายตามขั้นตอนแหละครับอันนี้ก็ไปว่าธนาคารเขาไม่ได้เพราะว่าเราเองในฐานะผู้ค้ำเนี่ยเราต้องรู้ตัวนะฮะว่าถ้าไอ้เจ้าหนี้ไอ้ไม่ใช่สิไอ้ลูกหนี้มันผิดเงื่อนไขขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เราซวยแน่นะในฐานะผู้ค้ำประกันนะครับ นะทีนี้เดี๋ยวมาตอบคำถามนะที่บอกว่าถ้าเจ้าหนี้ยึดบ้านของคนค้ำประกันคนค้ำจะทำยังไงนะ ก็มีวิธีเดียวครับคือใช้หนี้แทนเขานั่นแหละ <laughs> คุณต้องไปใช้หนี้แทนเขาอะนะบ้านคุณกี่ล้านกี่แสนผมไม่รู้แต่ถ้าเกิดไอ้คนค้ำเนี่ยไปค้ำส่วนใหญ่นะไอ้นี่นี่ธนาคารออมสินอย่างเงี้ยนะกู้ทีแสนแสนสองแสนเงี้ยนะเขาก็มายึดบ้านไปขายทอดตลาดคุณอยากจะให้เขาไม่เอาไปขายทอดขายทอดตลาดก็หาเงินไปจ่ายธนาคารออมสินนะก็อาจจะต้องไปเจรจาว่าดอกเบี้ยไม่คิดได้ไหมนะแล้วก็จ่ายเฉพาะเงินต้นแต่ตอนนี้ไม่มีเงินนะอ่าเป็นหนี้อยู่สองแสนใช่ไหมขอผ่อนได้ไหมขอผ่อนสักสิบเดือนได้ไหมอ่านะผมว่าธนาคารเขาก็น่าจะช่วยนะเพราะว่า เอ่อเราเป็นผู้ค้ำนะจะมาเล่นกันถึงเอาบ้านเอาช่องไปเลยอันนี้มันก็โหดเกินไปนะคือไม่มีวิธีการหรอกครับมีวิธีการเดียวก็คือว่า เข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้นะส่วนจะมีเทคนิคอะไรไหมไม่มีหรอกครับก็เจรจาอย่างเดียวเพียงแต่บอกว่า ขั้นตอนมาถึงขั้นยึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าหนี้มันจะแข็งแล้วเพราะพูดง่ายๆคือมันรู้แล้วว่าคุณมีทรัพย์สินนะอ่านะมันก็มันก็ไม่โอนอ่อนผ่อนผ่อนปรน ง่ายดายสักเท่าไหร่แหละนะครับเพราะนั้นก็จะค่อยจะค่อนข้างคุยยากนะถ้าเกิดสมมติถึงขั้น ยึดทรัพย์ขายทอดตลาดแล้วนะครับทีนี้นะฮะผมจะมาอธิบายให้ฟังต่อว่า ผู้ค้ำประกันนะฮะอันนี้นะในในส่วนของฝั่งวิชาการนะผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับตามภาษากฎหมายเนี่ยหมายถึงนะฮะบุคคลหนึ่งที่ยอมรับที่จะชำระหนี้แทนอีกบุคคล หากบุคคลนั้นไม่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ชัดเจนไหมฮะ ชัดเจนนะครับ ผู้ค้ำประกันตามภาษากฎหมายอีกทีนะฮะหมายถึง บุคคลหนึ่งที่ยอมรับที่จะชำระหนี้แทนอีกบุคคล หากบุคคลนั้นไม่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะแต่อีกในหนึ่งหมายถึง ผู้ค้ำประกันจะต้องเป็นผู้คนนะเป็นคนที่รักลูกหนี้มากๆมากเสียจนยอมเอาชีวิตและอนาคตไปเสี่ยงด้วย หากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้และนะ นี่คือข้อควรระวังที่สุดที่คุณจำเป็นต้องใช้สติและถามตัวเองให้ดีก่อนที่จะเซ็นค้ำประกันให้ใคร นะครับบอกว่าเมื่อถามถึงกฎหมายผู้ค้ำประกันที่มีการผลักดันต่อสู้มาอย่างยาวนานเพื่อให้ความยุติธรรมแก่ผู้ค้ำนั้นในที่สุดก็ประสบความสำเร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะกฎหมายการค้ำประกันฉบับปรับปรุงใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปีนู้นนะนะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เขาบอกว่ามีเนื้อหาใจความอย่างนี้นะครับ หนึ่งผู้ค้ำประกันสามารถจำกัดวงเงินสูงสุด และระยะเวลาในการค้ำประกันได้ดังนั้นก่อนที่คุณจะเซ็นค้ำประกันควรตกลงกับลูกหนี้เพื่อกำหนดเพดานชำระหนี้แทนให้ และเซ็นสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษร ก็คือพูดง่าย มึงกู้ล้านหนึ่งกูขอค้ำประกันมึงสูงสุดแค่ แค่ห้าล้านนะแล้วก็ระยะเวลาในการค้ำประกันเนี่ยกูค้ำประกันให้มึงแค่สามปีนะถ้าหลังจากนี้ ไม่ค้ำแล้วนะ นะลูกหนี้กับ ผู้ค้ำต้องต้องเขาเรียกว่าตกลงกันก่อน นะข้อสองผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิดชอบมูลหนี้ทั้งหมดเหมือนกับลูกหนี้ทุกประการอีกต่อไป ซึ่งหมายถึงผู้ค้ำประกันจะรับผิดชอบชำระหนี้แทนในส่วนของตนเท่านั้น ไม่ต้องรับผิดชอบดอกเบี้ยโดยหลังจากที่ผู้ค้ำประกันใช้หนี้แทนลูกหนี้แล้ว นะก็สามารถใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยโดยฟ้องลูกหนี้เรียกเก็บเงินตามจำนวนที่ชำระแทนพร้อมดอกเบี้ยและค่าเสียหายอื่นๆคือพูดง่ายรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองกำหนดไว้นะครับแล้วก็พอสมมติถ้าเราต้องใช้หนี้แทนลูกหนี้ในฐานะผู้ค้ำเนี่ยคุณไปไล่เบี้ยกับลูกหนี้ได้นะ อ่า ต่อมาข้อที่สามคือในกรณีที่ลูกหนี้ผิดนัดเจ้าหนี้ต้องทำหนังสือแจ้งผู้ค้ำประกันให้ทราบก่อนภายในเวลาหกสิบวัน และห้ามไม่ให้เจ้าหนี้เรียกเอาหนี้กับผู้ค้ำประกันในทันทีจนกว่าจะไล่เบี้ยหรือเรียกหนี้กับลูกหนี้จนสุดความสามารถแล้วอ่านะอันนี้แหละคือข้อสามที่ที่ผมมักจะพูดถึงบ่อยๆก็คือว่า เจ้าหนี้จะต้องทำหนังสือแจ้งผู้ค้ำประกันให้ทราบก่อนภายในหกสิบวันนะครับถ้าเกิดลูกหนี้ผิดนัดนะครับแล้วเจ้าหนี้จะมาเล่นผู้ค้ำไม่ได้นะจนกว่านะฮะจะพยายามไล่เบี้ยหรือเรียกหนี้กับลูกหนี้จนสุดความสามารถแล้วนะครับอันนี้เข้าใจง่าย แล้วก็มีความเป็นไปได้ นะมีความเป็นไปได้ที่สุดแต่ข้อหนึ่งข้อสองที่บอกว่าผู้ค้ำประกันจะรับผิดชอบในส่วนของที่ตัวเองเซ็นสัญญาไว้ว่าจะขอรับผิดชอบเท่านั้นเท่านี้ผมบอกเลยครับ เจ้าหนี้มันไม่ยอมอยู่แล้ว คุณจะมีเงื่อนไขแบบนี้เจ้าหนี้บอกว่าถ้ามีเงื่อนไขนี้ผมไม่ให้คุณกู้นะ ไอคนจะกู้ก็ไปบอกผู้ค้ำประกันว่าพี่พี่ เจ้าพี่มาจำกัดวงเงินเขาเขาไม่ให้ผมนะไอคนค้ำบอกอ่ะไม่ให้กูก็ไม่เซ็นก็แค่นั้นเองนะคุณก็ต้องไปหาคนที่พร้อมใจที่จะเซ็นค้ำประกันแบบเต็มวงเงินให้คุณนะฮะโดยสรุปสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ค้ำประกันจะต้องเป็นคนที่รักลูกหนี้มากๆนะมากเสียจนยอมเอาชีวิตและอนาคต ไปเสี่ยงกับลูกหนี้ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเลยนะอย่าเลยนะอันตรายทีนี้เดี๋ยวผมจะฝากเอาไว้อีกทีนึงนิดนึงอีกนิดนึงมันมี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงก็คือว่าการค้ำประกันหนี้นะครับถ้าสมมตินะผมยกตัวอย่างเช่น มีญาติพี่น้องเราอยู่เขาอยากจะได้วงเงินกู้สักเป็น โอ ดี สักสิบล้านนะแต่ธนาคารบอกว่า อ่ะก็ให้กู้ได้แต่ว่าต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะก็ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็มีบสยค้ำประกันให้ครึ่งนึงอ่ะอีกครึ่งนึงต้องหา หาหลักทรัพย์มาค้ำประกันนะให้วงเงินสิบล้านบสยค้ำห้าล้านต้องหาหลักทรัพย์มูลค่ามูลจำนองห้าล้านอ่ะมูลค่าประมาณห้าล้านขึ้นไปอ่ะมาค้ำประกันหนี้ให้ ก็ปรากฏว่านะไป เอ่อขอร้องญาติพี่น้องก็ปรากฏว่ามีญาติพี่น้อง ใจดีนะเอาที่ดินมาค้ำประกันให้ที่มูลจำนองหรือวงเงินที่ห้าล้านบาท นะครับ ถ้านะครับเซ็นค้ำประกันในฐานะเจ้าของหลักประกันเฉยๆ สมมุติ นะสมมุติในอนาคตลูกหนี้รายนี้เป็นหนี้เสีย วงเงิน โอ ดี สิบล้านโดนดอกโดนด่งโดนดอกล่อไปสิบสามล้านสมมุตินะครับโดนดอกเบี้ยละล่อไปสิบสามล้าน เขาก็ไปไล่เบี้ยกับบสยห้าล้านก็จะเหลือแปดล้าน แล้วสมมุติเขาก็เอาที่ที่ไปค้ำประกันเนี้ยไปขายทอดตลาดได้หกล้าน นะครับได้หกล้านนะครับก็จะค้ำประกันเฉพาะ หนี้ ที่เกิด เท่านั้นนะครับ ส่วนที่เกิดอีกสองล้านเนี่ย นะครับจะไม่มีสิทธิ์มาไล่เบี้ยกับผู้ค้ำนะ เพราะถือว่า เจ้าหนี้เนี่ยได้บังคับจำนองนะหลักประกันที่ผู้ค้ำเอามาค้ำให้แล้ว นะ แล้วเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ได้เท่านี้เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ไปลุกลามบานปลายกับผู้ค้ำอีก เพราะผู้ค้ำเซ็นค้ำประกันให้เฉพาะในส่วนของการเป็นเจ้าของหลักประกัน นะครับ แต่ในโลกของความเป็นจริง นะมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ธนาคารเนี่ย เขาจะให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยเซ็นค้ำประกันเต็มวงเงิน <laughs> นะครับ เขาจะให้ธนาคารเซ็นค้ำประกันเต็มวงเงิน นะนอกจากเอาที่มาค้ำประกันแล้วคุณต้องเซ็นค้ำประกันส่วนตัวเต็มวงเงินอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บยึดที่ไปขายทอดตลาดได้เงินบางส่วนยังเหลือเงินส่วนต่างที่ยังไม่ชำระหนี้ไม่หมดนะผู้ค้ำโดนต่ออีกนะครับเพราะคุณเซ็นค้ำประกันเต็มวงเงินไปเรียบร้อย นะ แต่กฎหมายใหม่เขาก็ช่วยแหละนะกฎหมายใหม่เขาก็ช่วยว่า มันค้ำประกันจำกัดวงเงินได้แต่ธนาคารบอกถ้าถ้าคุณต้องมาเซ็นค้ำประกันให้ผมเนี่ยแล้วคุณเซ็นค้ำประกันแบบจำกัดวงเงินผมก็ไม่ให้กู้ ถ้าคุณเซ็นค้ำประกันแบบเต็มวงเงินค้ำประกันส่วนตัวเต็มวงเงินอันเนี้ย ผมให้กู้นะไอ้คนกู้ว่าพี่ช่วยผมหน่อยเถอะผมไม่มีปัญหาหรอกพี่เซ็นค้ำประกันแบบเต็มวงเงินไปเลย นะครับอ่านะแต่กฎหมายใหม่ก็คือคุณไม่ค้ำประกันเต็มวงเงินก็ได้ แต่ธนาคารมันก็ไม่ให้กู้อยู่ดีเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเซ็น นะแต่สุดท้ายท้ายสุดผมสรุปว่าอย่าไปค้ำประกันให้ใครเถอะครับ อย่าไปค้ำประกันให้ใครเลยดีที่สุด นะแล้วก็จะมาโวยวายไม่ได้ว่ากฎหมาย ไม่ดีกฎหมายเลวกฎหมายชั่วไม่ได้ นะในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่า ผู้ค้ำเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนนะฮะลูกหนี้นะครับต้องรับผิดชอบหนี้เสมือนลูกหนี้นะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกทีไหมภาษากฎหมายผู้ค้ำประกันตามภาษากฎหมายหมายถึง บุคคลหนึ่งที่ยอมรับที่จะชำระหนี้แทนอีกบุคคล หากบุคคลนั้นไม่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้โอเคนะครับ เคลียร์นะ ก็ตอบคำถามก็คือ ถ้าโดนยึดบ้านจากการไปค้ำประกันต้องทำยังไงก็เข้าไปเคลียร์เจ้าหนี้แหละครับมีวิธีเดียวแหละ จะไปเคลียร์ยังไงจะจ่ายกันยังไงก็ไปตกลงกันจะ haircut ต้น haircut ดอกแล้วแต่สถานะ ของเจ้าหนี้ถ้าเป็นธนาคารรัฐคุณอาจจะไปขอ haircut ต้นเป็นไปไม่ได้ นะอาจจะขอ ผ่อนไปสักปีหนึ่งได้ไหมถึงแม้จะยึดทรัพย์ขายทอดตลาดแล้วก็ก็ยังสามารถที่จะขอผ่อนได้แต่ว่าเขาอาจจะให้ไม่ยาวแต่ว่า เขาอาจจะ ขยายระยะเวลาการขายทอดตลาดออกไปแต่ว่าเขายังไม่ถอนยึดที่คุณจนกว่าคุณจะใช้หนี้เขาหมด นะสุดท้ายอย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใคร นะครับ ตามนั้นแหละ นะยึดมั่นคำนี้ให้ขึ้นใจนะครับอย่าค้ำประกันหนี้ให้ใครอยู่เฉยๆใครมาขอร้องไงก็บอกไม่ไม่ไม่เอาพี่เคยโดนแล้วพี่เข็ดไม่เอาอีกแล้วนะอย่านะครับอย่าเตือนเอาไว้นะครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลที่มีคำถามถามเข้ามาในไลน์ผมผมก็เอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ